าย ร้อนใหญ่เลย เถียงนานะครับ อากาศตอนนี้เย็นมาก กำลังดี สุด พักโควิด กลับไปอยู่บ้านนานะ เลี้ยงควาย โควิดรอบสอง กา กา จะมากินไก่ ติ๊กยิงแม่งเลย ไก่วิ่งหนีแล้ว มันจะไปกินลูกไก่ นี่ ต้องเอาปืนลมมายิงแม่งนะ ปืนลม ปืนอัดลมอ่ะ ให้ลูกกดอะ สอยอะ เย็นมากเลย เย็นสภาพ เย็น 8 องศา อุบลราชธานี